สวัสดีค่ะ Good morning วันนี้ตื่นเช้าเลยนะ มาตื่นเช้ามาวันนี้ก็คิดได้หัวข้อหนึ่งเรื่องไอจะเป็นเรื่องเงินเงินทองทองนิดนึงอะนะ วันนี้จะมีสาระนิดนึงนะ คือพี่เคยทำคลิปคลิปหนึ่งไปนะคะ ถ้าใครเคยเข้าไปดูนะ เป็นไอ EP 3ที่พี่พูดเกี่ยวกับเรื่องผู้หญิงไทยที่โดนสามีโกงจนล้มละลายอะนะคะ ล้มละลายเพราะสามีชาวนอร์เวย์อะนะ คราวนี้พี่ก็เลยจะมาลงรายละเอียดนิดนึงกับเรื่องที่เขาเอาไอ้เขาทำให้ผู้หญิงคนนี้ล้มละลายได้ยังไง แล้วเป็นหนี้700,000เป็นล้านได้ยังไงนะคะ คือบางทีอะในวิธีการพวกนี้พี่คิดว่าบางทีมันอาจจะมีประโยชน์สำหรับผู้หญิงไทยบางท่านที่ยังไม่เคยรู้เรื่องนี้ หรือว่าคนที่กำลังก้าวขาเข้ามาในเส้นทางสายนี้ หรือคนที่กำลังที่จะย้ายเข้าอยู่ในประเทศนอร์เวย์นะคะ ให้รู้ไว้อะเผื่อมันจะเป็นประโยชน์กับบางคนนะ แต่ส่วนมากอาจจะรู้แล้วก็ได้ เพราะว่าคนที่มาอยู่นานเขาก็จะรู้ระบบพวกนี้ดีอยู่แล้วนะคะอ่ะพี่จะมาเข้าหัวข้อกันเลยนะ คือที่พี่เล่าไปคลิปนั้นนะก็คือว่าผู้หญิงคนนี้ผู้หญิงไทยคนนี้เขามีกิจการส่วนตัวนะคะ แล้วก็เขาแต่งงานกับสามีชาวนอร์เวย์ แล้วสามีชาวนอร์เวย์เนี่ย เอาชื่อของเขา แล้วก็เอาไอ้ธุรกิจของเขาเครดิตของเขาเนี่ยไปกู้ยืมเงิน โดยที่เขาไม่รู้เรื่อง เพราะว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ได้ภาษาได้แต่ได้นิดๆหน่อยๆไง อันเนี้ยนี่แหละคือโทษของการที่เราไม่ยอมที่จะเรียนรู้ภาษา ไม่ยอมที่จะเปิดใจเรียนรู้ด้านภาษาด้านกฎหมายนะคะ นี่เป็นข้อเสียอย่างมากเลยนะในการอยู่ต่างประเทศนะคะ พี่จะมาลงรายละเอียดนิดนึงคือ ถ้าคุณมาในประเทศนอร์เวย์เนี่ย ถ้าคุณเปิดบัญชีเนี่ย คุณจะได้รับตัวนี้ อันนี้เขาจะเรียกว่า Kodebrikke Kodebrikke คือทุกคนต้องได้ ทุกคนจะได้ตัวนี้ ถ้าคุณไปเปิดบัญชีมา มันจะเป็นเครื่องกดรหัสนะคะ เขาจะเรียกไอ engangskode เวลาที่คุณจะล็อกอินเข้าธนาคารเนี่ย คุณต้องกดตัวนี้ด้วย มันจะมีรหัสมาให้คุณด้วย คุณต้องตั้งรหัสเองเปลี่ยนได้ทุกปีนะ แล้วก็ในไอ้บัญชีของเราบัญชี Account ของเราแน่นอนเราต้องมีอยู่แล้ว หมายเลขบัญชีของเราเพื่อที่จะล็อกอินเข้าไปอีกรอบหนึ่งอะนะคะ สิ่งที่พี่จะพูดสิ่งที่พี่จะสื่อนี่คือ ถ้าคุณไว้ใจสามีของคุณ เพราะคุณไม่รู้ภาษาไม่รู้วิธีการที่จะทำคุณไว้ใจสามีของคุณ คุณให้รหัสเขาไป ให้เขารู้รหัสบัญชีของคุณทุกรหัสเพื่อที่จะหวังว่าให้เขาดำเนินการด้านธุรกรรมการเงินให้คุณ ถ้าคุณทำแบบนั้นอันตรายมาก อันตรายมากเลยนะคะนะสามีอ่ะตอนที่รักกันมันก็รักกันดีอยู่หรอก รักรักรักจะเป็นจะตายตอนรักกันอ่ะ พอมันก้าวขาออกไปข้างนอกมันไปเป็นผัวใครเราก็ไม่รู้ นะ รักกันไปนานๆวันหนึ่งแม่งเกลียดกันก็มี นะอนาคตอะไรจะเกิดขึ้นเราไม่รู้นะคะ แนะนำให้ทำให้มันเป็นความลับที่สุดอะเรื่องเงินอะเรื่องรหัสบัญชีธนาคารอะไรพวกเนี้ย อันตรายมาก เพราะว่าโดนไปหลายรายแล้วเหมือนกัน นะคะ ไม่ใช่เฉพาะในกรณีเนี้ย ผู้หญิงไทยอ่ะโดนผู้ชายน็อตอ่ะ เอาเปรียบไอ้หลอกโกงเอาเงินนี้ก็หลายหลายรายเหมือนกันนะคะ อย่าไปโลกสวยคิดแต่ว่าแต่เขาดีเขาดีนะเปิดหูเปิดตาบ้างก็ได้นะ คืออ่ะจะมาต่อในกรณีนี้นะ คือพี่ผู้หญิงคนนี้เขาคือเขาไม่ได้ภาษา เขาไม่เก่ง เขาไม่คือแบบ เขาทำงานเยอะเขาไม่มีเวลาด้วย ก็เลยไว้ใจสามีให้สามีดำเนินการด้านธุรกรรมอะไรมากมายให้ทุกอย่างนะคะ ให้ แล้ววันหนึ่งอยู่กันไปนานไปนานไปความรักมันก็คงจะจืดจาง หรืออะไรสักอย่าง สามีก็คงจะแอบไปมีผู้หญิงอื่นมีชู้มีอะไรอ่ะนะ เพราะว่าที่พี่บอกไปอ่ะในคลิปที่ EP 3นะคะว่าเขาไปได้เมียใหม่คนฟิลิปปินส์นะ คืออาจจะแบบว่าติดต่อกับผู้หญิงคนนั้นไว้แล้ว แล้วก็มี plan ที่เออก่อนกูจะไปกูเอาไปหน่อยสัก700,000สักล้านอะไรประมาณนี้นะคะ คือในความที่เขารู้อยู่แล้ว รู้รหัสทุกอย่าง เขาก็เลยเอาเครดิตของพี่ผู้หญิงคนนี้ ไปทำเรื่องกู้ยืมเงิน บางคนก็จะสงสัยว่าเขาทำเรื่องไปกู้ยืมได้ยังไง เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง อันนี้เพราะว่าพี่เคยทำเรื่องกู้ยืมมาแล้วนะคะ ก็เลยมีประสบการณ์ด้านนี้จะเลยมาเล่าให้ฟังนะ คือในการกู้ยืมเงินเนี่ย มันง่ายมาก ง่ายจริง ๆ อย่างพี่ผู้หญิงคนนี้แกมีกิจการส่วนตัวใช่ไหม แล้วรายได้ปีหนึ่งของแกเนี่ยค่อนข้างเยอะนะ ค่อนข้างเยอะนะ สมมุติว่าปีหนึ่งแกได้400,000 500,000เนี่ย คือเครดิตเราทำไว้3 ปีแหละ4 ปี คือมันก็จะเป็นไอ้เครดิตคือพี่เขาจะดีอยู่แล้วไง เขาก็เลยสามารถใช้เครดิตเนี่ยในการทำเรื่องกู้ยืมเงินได้อะไรประมาณเนี้ย แล้วคราวนี้ ในการกู้ยืมเงินเนี่ย สามีของเขาเนี่ยแค่ login เข้าไป ในเว็บไซต์ของบริษัทสินเชื่อ นะคะ แค่ search เขียน search เขียนไอ ไปเขียนรายละเอียดในการขอกู้ยืมเงินในเว็บไซต์ของ บริษัทสินเชื่อนี้ ถ้าบ้านเราก็จะเรียกคล้ายๆว่าสินเชื่ออเนกประสงค์นะ ที่นี่เขาจะเรียก forbrukslån อะไรก็แล้วแต่มันจะมีหลาย หลายแบบนะ เลือกเอาว่าเราจะ ยืมประเภทไหน คือสามีของแกเนี่ยปุ๊บไปเห็นบริษัทสินเชื่อบริษัทหนึ่งก็คือล็อกอินเข้าไป กรอกรายละเอียด ชื่อของภรรยาของเขาเนี่ยผู้หญิงไทยคนเนี้ยเขียนชื่อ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 ไปเพราะเขารู้หมดอยู่แล้วไง personnummer หมายเลข อะไรเขารู้หมดแล้วไง เขาก็สามารถทำได้ ทำเรื่องไอ้โดยเอาไอ้เครดิตของเขาเนี่ย เครดิตในการทำงานของเขาเนี่ย ไปทำเรื่องขอกู้ยืม โดยใช้ชื่อของภรรยาปุ๊บพอสามีแก ล็อกอินเข้าไปปุ๊บ มันก็จะมีรายละเอียดให้เรากรอก ว่าชื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยคือรายละเอียดของเรานั่นแหละ แล้วคราวเนี้ย มันจะมีวงเงินจำนวนเงินให้เรากรอก ถ้า รายได้ในแต่ละปีน่ะเราเยอะเครดิตเราก็จะเยอะเราก็จะสามารถกู้ได้เยอะขึ้น เขาจะพิจารณาตามรายได้นะคะ ตาม inntekt ของเราอะถ้าเรารายได้เยอะเครดิตเราก็จะดีนะ แต่พี่คนนั้นอะรายได้แกเยอะอยู่นะ ปีนึงแกทำเงินได้เยอะเหมือนกันนะคะ แต่ทุกวันนี้ล้มละลายนะ แล้วก็พอกรอกไปปุ๊บ ถ้าสมมติอ่ะแกยืม700,000กรอกเข้าไป700,000หรือไม่ได้700,000ก็ได้ คือมันสามารถกู้ได้หลายบริษัทไง ถ้าเครดิตเราดีนะ บริษัทเนี้ยกู้ไอ้ให้กู้200,000อะไปกู้อีกบริษัทนึง300,000อย่างเงี้ยมันก็จะเป็นสมทบสมทบสมทบกันไปเรื่อยๆ คือแล้วคราวนี้อะสมมุติว่าในกรณีนี้แกยืมมา700,000เลยใช่ไหม เขาก็จะมีช่องที่กรอกวงเงินช่องให้กรอกว่า คุณจะกู้ยืมเงินเท่าไหร่ แกก็กรอกไป700,000อ่ะแล้วคราวนี้มันจะมีอีกช่องหนึ่งที่ให้กรอกที่แบบว่า จะให้บริษัทสินเชื่อนี่โอนเงินเข้าบัญชีไหน ตรงเนี้ยเราสามารถเลือกได้ ว่าจะให้เงินเนี่ยเงินยืมจำนวนเนี้ยโอนเข้าบัญชีไหน เขาก็แค่ใส่บัญชีชื่อสามีเขาลงไป ชื่อเขาอะชื่อเขาที่เป็นผู้ชายน็อตอะลงไปแค่นั้นเองหรือก็บัญชีใครก็ได้ บัญชีเมียน้อยก็ได้ บัญชีเปิดขึ้นมาใหม่ก็ได้ ไม่จำเป็นต้องใส่ชื่อไอ้บัญชีผู้หญิงไทยคนนี้ไง เพราะว่าเวลาเรายืมเงินเนี่ยเขาจะให้เรากรอกหมายเลขบัญชีที่จะให้เราโอนเงินเข้า เขาก็ใส่บัญชีใครก็ได้ใส่บัญชีเขาไง เขาจะโกงเขาก็ต้องใส่บัญชีเขาหรือใส่บัญชี ใครก็ได้อะไรอย่างนี้ไง แล้วคราวเนี้ย พอกรอกรายละเอียดอะไรเสร็จปุ๊บแล้วอ่ะ ก็คือ ส่งเข้าไปคือส่งออนไลน์ คือกดคลิก send เข้าไปในบริษัทสินเชื่อนั้นส่งออนไลน์ไปเลย โอเค ถ้าสินเชื่อนั้นรับพิจารณาประมาณวันหรือ2วันเขาก็พิจารณาแล้วบางบริษัทนะแค่ 2 ชั่วโมงเขาก็ตอบกลับมาแล้ว ใช่ไหม แล้วคราวนี้พอเขาตอบกลับมาปุ๊บ บางบริษัทจะมีการโทรมาเพื่อที่จะคุยกับ เจ้าของที่ขอสินเชื่อ แต่บางบริษัทไม่โทร ส่งแค่อีเมล ถึงจะโทรมา คุณก็ไม่รู้เรื่องอยู่แล้ว เพราะถ้าคุณพูดภาษาไม่ได้ คุณก็ต้องยื่นโทรศัพท์ให้สามีคุณคุยอยู่แล้วใช่ไหม ถูกไหมคะ คือเขาพูดอะไรอ่ะ คือเขาพูดในโทรศัพท์ ยิ่งโทรศัพท์แต่ถ้าเรายิ่งไม่ได้ภาษาเลย ในการคุยโทรศัพท์เนี่ยเป็นอะไรที่ยากมาก เข้าใจยากมาก คือถ้าคุณไม่รู้ภาษา พี่ผู้หญิงไทยคนนั้นก็ต้องยื่นโทรศัพท์ให้สามีอยู่แล้ว แต่ในกรณีนี้ไม่รู้ว่าเขาโทรมาหรือเปล่า แต่ว่าในกรณีอย่างพี่เนี่ยเขาไม่ได้โทรมาเลย ก็คือว่า ส่งเอกสารไปเขาตอบรับปุ๊บ โอเค คุณสามารถกู้ยืมได้เพราะว่าเครดิตคุณดี คุณสามารถเขาอนุมัติเลย700,000ส่งมาปุ๊บ เขาตอบรับกลับมาทางเมลว่า โอเค เราอนุมัติเงินวงเงิน700,000ให้คุณนะ แต่คุณต้องเซ็นชื่อ เพื่อที่จะยอมรับสัญญากู้ยืม ในการเซ็นชื่อเนี่ย คุณรู้ไหมว่าเราสามารถเซ็นชื่อจาก ไอ้เครื่องเล็กๆตัวนี้ได้ เซ็นชื่อออนไลน์ Kodeblik ตัวนี้ได้ แล้วในเมื่อสามีคุณรู้รหัสรู้อะไรหมดแล้วทำไมเขาจะเซ็นไม่ได้ ถูกไหมคะ เขาทำได้ทุกอย่างถ้าเขารู้อะนะ เนี่ยเขาส่งเอกสารกลับมาปุ๊บ ทางเพราะว่าเขาจะเซ็นให้ในเซ็นออนไลน์ ผ่านในบัญชี Account ของเราเลย เราก็แค่ คลิก ไอ้ขีดถูกตรงช่อง accept ก็คือยอมรับข้อตกลง แค่นั้น แล้วก็คลิก send accept แล้วก็มันจะมีไปช่องหนึ่งที่เราต้องเซ็นชื่อ การเซ็นชื่อเราแค่กดรหัสที่เรามีในเครื่องนี้ แล้วก็มันจะขึ้นมาเป็น engangskode แล้วก็จะมีหมายเลขขึ้นมาปุ๊บ เราก็แค่ใส่หมายเลขอะที่ขึ้นมาในเนี้ย ในเอกสารการกู้ยืมอะ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว คุณก็เป็นหนี้เรียบร้อยแล้ว700,000ง่ายมาก บอกเลยว่าง่ายมาก ง่ายจริงๆ นะ700,000คุณเป็นหนี้700,000โดยได้โดยไม่รู้ตัวนะคะ นะ อันนี้อ่ะ ฝากให้ระวังกันด้วยนะ ที่พี่มาพูดเนี่ยเผื่อจะเป็นประโยชน์กับบางท่านนะคะ ที่ยังไม่รู้นะให้ระวังไว้ อันนี้แนะนำให้เป็นความลับ ไม่ว่าจะรักกันแค่ไหนในเรื่องรหัสอะไรต่างๆ เกี่ยวกับการเงินเกี่ยวกับบัญชี account อะไรก็แล้วแต่เนี่ย ขอให้เป็นความลับนะ คุณก็รู้ว่าคนเรามันเปลี่ยนแปลงกันได้ตลอดเวลา นะคะ อย่าไว้ใจมาก รักก็รู้อยู่แล้วว่ารักแต่ว่าแยกแยะนิดนึงนะ บางทีอะคนเรารู้หน้าไม่รู้ใจนะ ต่อหน้าเรามันดีลับหลังแล้วมันอาจจะไปมีคนอื่นแล้วก็ได้ เตรียมโกยแล้วก็ได้ถูกปะนะ ให้ระวังกันด้วยนะคะ นะก็รู้วิธีการทำต่างๆไปแล้วนะคะ แต่ว่าคือในกรณีแบบเนี้ยมันมีพลิกแพลงมันจะไม่เหมือนกันกับไอ้บางบริษัทจะไม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าคือในลักษณะการกระทำน่ะมันจะคล้ายๆกันทั้งหมดนะคะ ฟังไว้ว่าวิธีการอ่ะเขาทำกันยังไง ให้พึงระวังแค่นั้นเองก็คือที่สำคัญอ่ะ เราไม่ต้องไปให้รหัสไปให้อะไรพวกนี้กับสามีคุณหรือใครก็แล้วแต่นะคะ ปลอดภัยที่สุดแล้ว โอเค พี่หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะสำหรับคนหลายๆคนนะคะ บางท่านที่อาจจะไม่รู้นะ แล้วก็บางคนที่รู้แล้วก็แบ่งปันความรู้ให้คนที่เขายังไม่รู้เพื่อจะได้ระวังกันด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้คือปัญหาโดนสามีฝรั่งเอาเปรียบโดนโกงอะไรเนี้ยคือเยอะมากนะคะ เป็นห่วงผู้หญิงไทยด้วยกันนะ ก็คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากที่รับฟังแล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้บางท่านแล้วก็หลายๆท่านนะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ